ในหลายพื้นที่สำคัญของประเทศไทยในขณะนี้ถูกชาวต่างชาติครอบครองแล้วประมาณ หนึ่งร้อย ล้านไร่ของประเทศ โดยเฉพาะพื้นที่ทางเศรษฐกิจริมชายหาดเช่นจังหวัดภูเก็ต อำเภอเกาะสมุย หรือเกาะช้าง รวมไปถึงริมฝั่งทะเลอ่าวไทย โดยกลุ่มชาวต่างชาติใช้วิธีหลีกเลี่ยงกฎหมาย มีลักษณะครอบงำในพื้นที่ สร้างความเสียหายต่อเศรษฐกิจของประเทศ ดังนั้นจึงต้องเร่งแก้ไขปัญหาเหล่านี้ รวมถึงบังคับใช้กฎหมายให้รัดกุมและเข้มแข็ง และจากการศึกษาเรื่องตัวแทนอำพราง นายทรงศักดิ์สายเชื้อผู้ตรวจราชการแผ่นดินได้เปิดเผยข้อมูลว่า มีชาวต่างชาติใช้การอำพรางในการทำนิติกรรมเพื่อครอบครองที่ดินในประเทศไทยไปแล้วเป็นจำนวนมาก
ปัญหาในเรื่องของนอมินีหรือตัวแทนธุรกรรมอำพรางนะครับคิดว่าเป็นปัญหาที่ทุกท่านคงทราบดีว่าเป็นปัญหาที่สำคัญที่สุดอันหนึ่งทั้งในมิติของความมั่นคงมิติเศรษฐกิจนะครับแล้วก็ในหลายๆมิติของประเทศในในขณะนี้ แล้วก็ในทางปฏิบัติเนี่ยก็มีเรื่องร้องเรียนจากพี่น้องประชาชนเข้ามาที่สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินเกี่ยวกับเรื่องนี้เป็นระยะระยะนะครับเราก็เลยมองภาพรวมของทั้งประเทศเห็นว่าปัญหานี้มันเกิดขึ้นในหลายจังหวัดในหลายพื้นที่ครอบคลุมไปทั้งประเทศแล้วก็มีความรุนแรงมีความซับซ้อน มากขึ้นเรื่อยๆนะครับในเรื่องของ การดำเนินการใน เกาะสมุยเองในจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ได้รับทราบจากทาง กองทัพภาคที่สี่กรมภาคสี่แล้วก็คณะทำงานและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่าได้มีการดำเนินการอย่างเข้มข้นในจังหวัดภาคใต้ที่ครอบคลุมซึ่งเป็นถือว่าเป็นตัวอย่างของการบูรณาการในพื้นที่ในการดำเนินการในเรื่องนี้ พอผู้ตรวจการแผ่นดินมาเพื่อทั้งที่จะสนับสนุนให้กำลังใจรวมทั้ง มาช่วยเสริมนะครับ ในหลายเรื่องที่อาจจะอยู่นอกเหนืออำนาจหน้าที่ของ หน่วยงานในพื้นที่เช่นการแก้ไขกฎหมายการประสานงานในในเรื่องของการที่จะเร่งรัดให้หน่วยงานต่างๆดำเนินการรวมทั้งหาแนวทางร่วมกันที่จะบูรณาการการทำงานในเรื่องนี้
โดยปัจจุบันคนไทยจำนวนมากยังไม่เข้าใจความหมายหรือรู้จักคำว่าตัวแทนอำพราง แต่คนไทยส่วนใหญ่จะเข้าใจคำว่านอมินี ซึ่งหมายถึงผู้ทำนิติกรรมแทนตัวการ ซึ่งไม่อาจกระทำนิติกรรมนั้นได้โดยชอบตามกฎหมาย หรือโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อหลีกเลี่ยงกฎหมาย โดยอาจจะอยู่ในรูปแบบของบุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคล เช่นให้คู่สมรสซึ่งเป็นผู้มีสัญชาติไทย ถือกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินแทน หรือการจัดตั้งบริษัทเพื่อถือหุ้นแทนคนต่างด้าวเพื่อให้คนต่างด้าวดำรงสถานะอยู่อย่างคนไทย และอำนาจในการบริหารหรือครอบงำกิจการยังเป็นของคนต่างด้าว เพื่ออำพรางการดำเนินการหรือสถานะที่แท้จริง และผู้ให้ข้อมูลส่วนใหญ่เห็นว่า ควรมีการแก้ไขปัญหาเพื่อปกป้องทรัพยากรและทรัพย์สินของแผ่นดิน ไม่ควรเปิดโอกาสให้คนต่างด้าวเข้ามาครอบงำเศรษฐกิจของประเทศไทย โดยส่วนใหญ่ให้ความสำคัญกับการมีกฎหมายป้องกันคนต่างด้าว ทำธุรกรรมหลีกเลี่ยงกฎหมายผ่านผู้มีสัญชาติไทย
พยายามออกไปในปีนี้นะครับ ก็เพื่อจะให้มีทั้งมาตรการเร่งด่วน แล้วก็รวมทั้งการบูรณาการที่สำคัญบูรณาการในระดับในระดับนโยบาย ซึ่งขณะนี้ก็อาจจะยังไม่ไม่มีภาพที่ชัดเจนนะครับ ก็เคยมีข้อเสนอของงานศึกษาเอาไว้ว่าอาจจะออกเป็นระเบียบสำนักนายกนะครับ มีคณะกรรมการขึ้นมามีท่านนายกเป็นประธานก่อนอันนี้ก็เป็นระยะเฉพาะหน้าก่อนที่เราจะมีกฎหมายที่เป็นทางการในเรื่องนี้ต่อไปนะครับ
สำหรับการลงพื้นที่อำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีในครั้งนี้ นายทรงศักดิ์สายเชื้อได้ลงพื้นที่เข้าตรวจสอบที่เขาหมาแหงนตำบลบ่อผุดอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี ตรวจดูพื้นที่จริงตามข้อร้องเรียนเพื่อแก้ไขเกี่ยวกับปัญหาสิ่งแวดล้อม และพบว่าสภาพพื้นที่มีการก่อสร้างในพื้นที่ลาดชัน ฝ่าฝืนกฎหมายสิ่งแวดล้อม กฎหมายควบคุมอาคาร ส่วนหนึ่งมีการเปิดให้บริการโรงแรมไม่ได้รับอนุญาต ซึ่งอยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวนดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิด และได้ร่วมการประชุมระดมความคิดเห็นจากทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง โดยได้รับความร่วมมืออย่างดีจากนายมนตราพรหมศิลป์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี พลตรีสุภชัยปรีชามาศ รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ และหน่วยงานที่รับผิดชอบใน สี่ จังหวัดภาคใต้คือจังหวัดภูเก็ต พังงากระบี่และประจวบคีรีขันธ์ ซึ่งสำนักงานตรวจการแผ่นดินกำลังศึกษาแสวงหาข้อเท็จจริง กรณีปัญหาถือครองหรือครอบครองที่ดิน หรืออสังหาริมทรัพย์โดยตัวแทนอำพรางของคนต่างด้าว อันนำไปสู่การแก้ไขปัญหาเชิงระบบ โดยการปรับปรุงกฎหมาย กฎ หรือข้อคำสั่ง หรือคำสั่งที่เกี่ยวข้อง หรือการตรากฎหมายเกี่ยวกับตัวแทนอำพราง หรือนอมินีขึ้นเป็นการเฉพาะ เพื่อสร้างมาตรการป้องกันและลงโทษให้สอดคล้องกับสถานการณ์ของประเทศไทยในปัจจุบันต่อไป ธราวุฒิวิชดิต ทีมข่าว เอ็น บี ที ภาคใต้ รายงาน